มีผู้อพยพผิดกฎหมาย
Next, a historic number of illegal immigrants have moved.
จำนวนมากเป็น ประวัติการย้ายเข้าไป อยู่ในสหรัฐ เราไปดูกันค่ะว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สหรัฐกำลังเผชิญกับจำนวนผู้อพยพที่เพิ่มขึ้นครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เกิดคลื่นอพยพครั้งใหญ่ในช่วงปลายทศวรรษ 1800 สำนักงานงบประมาณรัฐสภาสหรัฐกล่าวว่า ผู้อพยพส่วนใหญ่ราว 6,500,000 คนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย
Babies born.
เมื่อปีที่แล้วมีทารกเกิดในสหรัฐน้อยลง น้อยกว่า 3.6 ล้าน คน จากนั้นก็มีคนอพยพผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศนี้
สตีฟ โมเชอร์ นักวิจัยด้านประชากรกล่าวว่า 10% ของทารกเหล่านั้นเป็นลูกของผู้อพยพอย่างผิดกฎหมาย
ผมเห็นด้วยกับการมีลูกเพิ่มขึ้น เอาล่ะ ผมเห็นด้วยกับการเติบโตของประชากร ผมคิดว่าการลดลงของประชากรจะนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งนำไปสู่การล่มสลายของสังคม
โมเชอร์กล่าวว่าการอพยพครั้งนี้อาจช่วยสหรัฐที่มีอัตราการเกิดต่ำเป็นประวัติการณ์ได้ แต่เขาบอกว่าถ้าให้พลเมืองมีลูกมันจะดีกว่าประชากรเพิ่มจากผู้อพยพอย่างผิดกฎหมาย ข้อมูลของสำนักงานสำรวจสำมะโนประชากรบ่งชี้ว่าผู้อพยพอย่างผิดกฎหมายส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวที่มีการศึกษาต่ำและพร้อมที่จะทำงาน ผู้อพยพเหล่านี้แข่งขันกับชาวอเมริกันโดยกำเนิด เพื่อหางานที่มีรายได้ต่ำและมีแนวโน้มที่จะทำให้ค่าจ้างต่ำอยู่แบบนั้น งานที่คนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายทำกันมากที่สุดได้แก่ การก่อสร้าง แม่บ้าน ทำอาหาร และภารโรง ส่วนใหญ่มาจากประเทศในละตินอเมริกา เช่น เวเนซุเอลา เม็กซิโก และฮอนดูรัส นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนมากมาจากจีน รัสเซีย อินเดีย หรือแอฟริกาด้วย จุดหมายปลายทางยอดนิยมได้แก่ แคลิฟอร์เนีย เท็กซัส นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ และฟลอริดา สำนักงานงบประมาณรัฐสภาประมาณการว่าจำนวนผู้อพยพที่เพิ่มขึ้นจะทำให้รายได้ของรัฐบาลกลางเพิ่มขึ้น 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง 10 ปี สำนักงานกล่าวว่าจำนวนผู้อพยพที่เพิ่มขึ้นจะกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และผู้อพยพยังจะต้องเสียภาษี